มีคำถามว่าทำไมคนจีนที่อพยพมาอยู่เมืองไทย สามารถประสบความสำเร็จ มีกิจการรุ่งเรือง มีฐานะร่ำรวยกันจำนวนมาก พวกเขาทำยังไง มีวิธีคิดอย่างไร ที่ทำให้พวกเขาร่ำรวยได้ขนาดนี้ ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ในเมืองจีนเกิดสงครามกลางเมือง มีชาวจีนจำนวนมาก อพยพออกนอกประเทศ เพื่อหนีภัยสงครามและความอดอยาก ออกไปตามประเทศต่างๆ เพื่อไปตั้งรกรากใหม่ รวมทั้งเมืองไทยด้วย ชาวจีนอพยพมาแต่ตัว หวังมาตายเอาดาบหน้า ในช่วงแรกๆที่เข้ามาถึงเมืองไทย พวกเขามีความเป็นอยู่ที่ลำบากลำเค็ญ ปากกัดตีนถีบ สู้ชีวิตจนสุดตัว แต่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ขยันขันแข็ง มัธยัสถ์ และมีทักษะในการค้าขายติดตัวมาด้วย จึงสามารถก่อร่างสร้างตัวจนมีฐานะที่มั่นคง มีเรื่องเล่าจากลูกสาวคนหนึ่ง ที่เตี่ยได้เคยสอนลูกๆไว้ เพื่อให้ลูกได้เจริญรอยตามในการสร้างฐานะครอบครัว คำสอนของเตี่ยสะท้อนถึงแนวคิดในการสร้างตัว จากวิถีชีวิตที่เริ่มจากเสื่อผืนหมอนใบ และยังทำให้ลูกหลานได้เรียนรู้รากเหง้าของตนเองอีกด้วย ต่อไปจะได้เข้าใจอนาคตของตนเองดีขึ้น จะได้รู้ว่าชีวิตจะไปทางใด เพราะเคยมีบทเรียนของบรรพบุรุษให้เห็น คำสอนของเตี่ยถือเป็นคัมภีร์ของตระกูลที่ลูกๆได้นำไปปฏิบัติแล้วประสบความสำเร็จกันทุกคน มีรายละเอียดทั้งหมด 9 ข้อดังนี้ ข้อ 1 ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด นี่ไม่ใช่คำพูดของเตี่ย แต่เป็นคำสรุปให้เตี่ย เตี่ยสอนเสมอว่า ถ้าลูกขายอาหาร จงขายอาหารจานเดียวนะ อย่าขายอาหารตามสั่ง อาหารจานเดียวจะทำให้อร่อย อร่อยจริงๆ อร่อยสุดๆ แค่อย่างเดียวก็รวยได้ อาหารตามสั่งทำไม่ทัน ทำเยอะก็ไม่ได้ กลัวไม่หมด ไม่หมดก็เสียของทิ้งไป ไม่ทันรวยก็เหนื่อยตายเสียก่อน ข้อ 2 ตื่นแต่เช้าออกไปทำงาน เตี่ยตื่นตี 4 ตี 5ทุกวัน เตี่ยบอกว่า เราตื่นเช้าก่อนเขาก็ทำงานก่อน มีเวลามากกว่าเขาวันละ1ชั่วโมง ชีวิตเราก็ล้ำหน้าคนอื่นไปแล้ววันละ1ชั่วโมง คุณคงเคยนึกถึงคำของคนจีนที่ว่า อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา ข้อ 3 ใช้ชีวิตแบบประหยัดไม่ฟุ่มเฟือย เตี่ยจะไม่พิถีพิถันที่จะแต่งตัวให้เรียบร้อยสวยงามดูดีแบบคนอื่นเขา ลูกถามเตี่ยว่า ทำไมเตี่ยไม่แต่งตัวดีๆเหมือนคนอื่นเขา เตี่ยตอบว่า เราเป็นคนจีน ปากท้องต้องมาก่อน อยู่ที่เมืองจีนเราลำบากมาก แย่งกันกินแย่งกันใช้ พื้นที่แห้งแล้งอดอยากยากจน ไม่มีใครมาใส่ใจเรื่องเสื้อผ้าเรื่องสวยงาม ขอแค่ได้กินอิ่ม มีชีวิตอยู่รอดก็ดีใจมากแล้ว จำไว้นะลูก ใส่กางเกงตูดขาดไม่เป็นไร แต่ปากท้องเราต้องอิ่ม คนในครอบครัวเราต้องกินดีอยู่ดี ข้อ 4 ให้เก็บเงินไว้ลงทุนขยายกิจการ เมื่อมีเงินก็อย่านำไปใช้จ่ายตามอำเภอใจ ให้เก็บไว้ลงทุนขยายธุรกิจให้ใหญ่โตต่อไป เพื่อที่วันข้างหน้าจะได้ไม่กลับมาลำบากอีก ข้อ 5 เป็นพี่น้องต้องรักกันให้มาก เกิดเป็นพี่น้องพ่อแม่เดียวกัน ต้องรู้จักช่วยเหลือดูแลกัน อย่าได้ทะเลาะกัน เพราะจะทำให้พ่อแม่หนักใจ ถ้าพี่น้องรักกัน พ่อแม่ก็จะสบายใจจากไปได้อย่างสงบ ข้อ 6 จงทำกุศลให้กับชุมชนที่อยู่ใกล้บ้านก่อนเสมอ เราอาศัยอยู่ในชุมชนนี้ บ้านอยู่ใกล้วัดนี้ ก็ควรจะดูแลปรับปรุงแถวบ้านตัวเองให้ดีเสียก่อน อย่าไปเที่ยวหอบเงินไปบริจาคให้วัดไกลๆ แต่วัดใกล้บ้านกลับไม่เคยคิดจะดูแล เราเกิดที่นี่ โตที่นี่ ที่นี่คือบ้านของเรา ข้อ 7 ต้องหัดฟังเพลงเก่าๆไว้บ้าง เพราะเพลงเก่ามันไพเราะ สมัยนี้เพลงส่วนใหญ่มีแต่โหวกเวกฟังไม่รู้เรื่อง ท่านคงอยากจะสอนลูกว่าให้เรียนรู้ในสิ่งดีๆกับเขาบ้าง ข้อ 8 อย่าไปดองกับคนไม่ดี มีสุภาษิตจีนบทหนึ่งกล่าวว่า ถ้าแต่งกับหมาต้องคอยทำตามหมา หมายถึงผู้หญิงเมื่อแต่งงานเข้าบ้านฝ่ายชายไปแล้ว ถ้าไปเจอคนที่เกียจคร้าน ก็จะพากันทำแต่เรื่องไม่ดีเอาแต่ขี้เกียจ สร้างความรำคาญให้ชาวบ้าน แต่ถ้าคบคนดี เขาก็จะพาเราไปในทางที่เจริญ ข้อ 9 ถ้าหาคู่ดีๆไม่ได้ก็ไม่ควรมี หากหาคู่ชีวิตที่ดูแลเอาใจใส่และถนอมความรู้สึกของเราไม่ได้ คอยแต่จะทำให้เราเสียใจก็ไม่ควรมี อยู่คนเดียวสบายใจและมีความสุขได้มากกว่า ถ้าเจอคนไม่ดีก็ไม่ต้องร้องไห้เสียใจ ลูกสาวคนเดียวเตี่ยเลี้ยงได้ จากคำบอกเล่าของลูกสาวเตี่ย เล่าถึงความเป็นมาของบรรพบุรุษว่า ตัวฉันเองเป็นลูกของคนจีนแผ่นดินใหญ่ เมื่อครั้งหนึ่งมีภัยสงครามและเกิดความอดอยากในหมู่ประชาชน เหล่ากงเหล่าม่าก็ต้องหอบลูกหลาน หอบเสื่อผืนหมอนใบข้ามน้ำข้ามทะเลหนีมาที่เมืองไทย เตี่ยเล่าให้ฟังว่า ที่เมืองจีนทุกคนอยู่กันอย่างลำบากมาก ข้าวปลาอาหารไม่บริบูรณ์ มีแต่ความแห้งแล้ง อดอยาก ผู้คนแก่งแย่งกัน แย่งกันกิน แย่งกันใช้ ตระกูลของเราได้เข้ามาอยู่อาศัยในแผ่นดินนี้ และได้ยึดอาชีพเป็นพ่อค้าแม่ค้า ทำการค้าขาย ไม่ชอบการเป็นลูกจ้างใคร ในสมัยนั้น คนที่เป็นลูกจ้างก็คือคูลีที่ยากจน ซึ่งไม่มีความมั่งคั่ง ไม่มีความมั่นคงในตัวเอง ไม่ค้าขายก็จะต้องไปเป็นกรรมกรใช้แรงงาน อากงมีวิชาทำก๋วยเตี๋ยวติดตัวมา จึงได้ทำโรงก๋วยเตี๋ยว อาแปะก็ทำโรงซีอิ๊ว อาโกเปิดร้านค้าขาย อาเจกไม่มีวิชาติดตัวมา จึงได้ไปเรียนวิชาชีพเป็นช่างไฟ พอจบมาก็เปิดร้านค้าขายอุปกรณ์ไฟฟ้า ตระกูลเราก็ได้ถ่ายทอดวิชาการค้าขายสืบเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบัน พวกเขาจึงกล่าวได้ว่า เรามีวันนี้ได้เพราะคำสอนของเตี่ย